รุ่นพอทางพี่นะทุกคนเลย กลัวมันล่มมา อู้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  เย้ ขาดแล้วทุกคนเอ้ยนะโอ้ดีใจจะแซ่บหมด แป๊บเดียวทุกคนเราใช้เวลาบอกพอทุกชั่วโมงซ้ำพอทุกครึ่งชั่วโมงซ้ำทุกคนเลยขาดแล้วเนาะเหลืออีกต้นหนึ่งทุกคนเอ้ยอะ แต่ต้นนี้มาแล้วก่อนเนาะทุกคนเอ้ย สวัสดี เอฟ ซี แฟนกันเมื่อสุขุสุคนเด้อเนาะวันนี้ก็ลงมาอัปเดตเตาทุกคนเอ้ย เบิ่งแน่มันแตกไปบ่ทุกคนว่า อ่ามันน้อยลงเนาะมันหยุบลงทุกคนเลย นี่นะ มันหยุบลงเนาะ ไปพวกเพิ่นก็เที่ยวแต่ลงมาจอบเบิ่งเนาะอย่ามันบ่ อย่ามันลุนี่ เออได้ลุแล้วค่ะ อุ้ยลุลงแล้ว คันบ่ตบใบจับเจือนี่ลุเลยได้ทุกคนเลยเบิ่งเลย เมื่อคืนนี้เพิ่นว่าว่าลงมาลงมาจอบสองคืนนะลงจอบสองคืนสองคืนละถึงสองเทื่อนะทุกคนเลยลงมาจอบเที่ยวลงมาจอบเพราะว่า
เอ้ยอย่าเหยียบแห้งมัน
ว่าญาติมันลุนะทุกคนเอ้ย นี่มันยังบ่ทันไหมเบิดซับ เพิ่น เพิ่นก็จะเที่ยวแต่ลงมาจอบนะมื้อนี้ลงมาจอบหลายเทื่อเติบแล้วทุกคนเอ้ย ตอนคืนน่ะจอบสองเทื่อเพราะคนบ่กล้าลงมาเนาะ มีผู้หญิงสองคนลงมาทุกคนก็รู้สึกย้านทุกคนก็พากันลงมาสองเทื่อกลางคืนก็ อืมเดี๋ยวน้องตองก็ออกมานอนอยู่หน้านี่ สองคืนเนาะทุกคนเอ้ยสองคืนมาจอบ ให้มัน เที่ยวลงมาจอบ ยานมันลุเนาะทุกคนเอ้ย เห็นบ่ เย็น <laughs> มื้อนี้อากาศดีอยู่นะทุกคนเลยเพราะว่ามันลมเย็น เย็นเนาะทุกคนเลยเพราะว่า น้องอ้อมมาหายเดินทางเพจทุกคน นี่เริ่มยุบแล้วน้ำค่ะเริ่มบกลงแล้วเนาะทุกคนในทางเตาน้องอ้อมก็ ใกล้จะได้ เอ้ยใกล้จะได้ ขวัดแล้วเนาะทุกคนเอ้ยแต่ว่ามันยังใหม่บ่เบิดเนาะทุกคนอ่ะ ก็ได้น้องตองนี่แหละมาซอยนำ อืมเนาะ นี่แหละ คือได้ยินข่าวดีนะเพิ่นเพิ่นว่าน้องตองว่าอยากเฮ็ดซ่องทุกคนเลย อ่าทุกคนว่าจะรอดบ่เนาะเดี๋ยวน้องออมก็จะเบิ่งน้ำเพิ่นไปก่อนเนาะทุกคนเอ้ยแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันมีโทรศัพท์เทื่อเนาะทุกคนเอ้ยเนาะเพิ่นว่าอยากสร้างช่อง YouTube แต่บ่มีโทรศัพท์ ยังหาเงินบ่พอเพิ่นว่า <laughs> คนเอ้ยแต่ว่าเราจึงไปถามเพิ่นเนาะเกิดว่าจังได เกิดจังไดอยาก เฮ็ดโทรศัพท์เนาะเอ้ยอยากสร้างช่องเนาะแต่ว่ายังบ่ทันมีโทรศัพท์เทื่อทุกคนเอ้ยเนาะอ่าเอาให้เพิ่นส่วนก่อน อืมเนาะเพิ่นว่าย้านบ่มีเวียกเฮ็ดยามฝนให้เพิ่นเฮ็ดก็พอเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะเฮ็ดได้หรือบ่เนาะทุกคนมันก็บ่ได้ยากได้ล่ะเฮ็ด YouTube ตอนแรกมันก็จะยากอยู่เนาะทุกคนเอ้ยมันเข้าใจค่อนข้างจะยากเนาะแบบว่าย้านไปกดหันกดนี่น้องอ้อมก็ ตอนแรกบอกค่อนค่อนข้างจะถ่ายคลิปมื้อละ บางมื้อก็บ่ได้ถ่ายแล้วทุกคนเอ้ยบางมื้อถ่ายเทื่อนึงเพราะว่ามันยังบ่ทันเป็นบ่ได้ทุกคนเอ้ยบ่ฮู้จะไปถ่ายไสเนาะแต่ว่าซุมื้อนี้ก็คล่องแคล่วแล้วแหละทุกคนเอ้ยแต่ว่ายังบ่ทันเป็นยังบ่ทันเป็นทุกขั้นตอนเทื่อเนาะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวน้องอ้อมจึงสิถามน้องตองอีกเทื่อนึงเนาะว่าอยากสร้างช่อง YouTube นี่ เอ่อเพิ่นจะเอ่อเฮ็ดเป็นหรือบ่เนาะจะถ่ายคลิป ว่ากล้าแสดงออกบ่แบบว่าเว้าเวลาเราเว้าในการถ่ายคลิปทุกคนเลยว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นหรือบ่ในการตัดต่อเนาะคันว่าบ่เป็นเดี๋ยวน้องอ้อมก็จะบอกแน่เนาะน้องอ้อมก็เป็นบ่หลายดอกทุกคนเลย แต่ว่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดเนาะ ซุมื้อนี้ก็มันเวียกวางเพิ่นไปเฮ็ดมันหนักเนาะทุกคนเอ้ยแต่ว่า เราเริ่มเฮ็ดไปมันก็ยังบ่ทันได้ดอกเนาะรายได้มันยังบ่ทันมีดอกเราต้องเฮ็ดให้มัน ครบผู้ติดตามครบชั่วโมงมันจึงได้ทุกคนเอ้ยแล้วจึงจะไปสัมภาษณ์เพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะว่าจะจั่งใดอยากเฮ็ด YouTube เนาะแต่ว่าช่องน่ะมีแล้วแต่ว่ายังบ่ทัน ยังบ่ทันมีโทรศัพท์เนาะถ้ามีโทรศัพท์แล้วก็เอาอันใส่แล้วก็แล้วเลยทุกคนเลยแล้วก็ได้ถ่ายคลิปเลยเนาะแล้วน้องอ้อมก็ถ้าลุ้นไปนำเพิ่นว่าเพิ่นจะมีโทรศัพท์หรือบ่เนาะตอนนี้ก็ยังไปหาเงินอยู่หาเงินไปซื้อโทรศัพท์เนาะทุกคนเลยโทรศัพท์ก็บ่แม่นถูกๆเด้ ถ้าเออ โทรศัพท์ก็เครื่องละล้านปลายสองล้านไปได้ทุกคนเลยเนาะเพิ่นก็ยังไปหาเงินฉีดยาไปมื้อๆแหละสิบางมื้อก็บ่ได้ไปแล้วทุกคนเลยไปฉีดยาฆ่าหญ้าแหละน้องอ้อมน้องอ้อมก็บ่อยากให้เพิ่นไปเฮ็ดดอกทุกคนเลยมันแพ้กับร่างกายของเราเนาะแบบว่าไปฉีดยามันฉีดยาฆ่าหญ้ามันคิวมันมึนเนาะทุกคนเอ้ย อ่ะนอกเรื่องแล้ว <laughs> นอกเรื่องแล้วจ้าตอนนี้ แล้วก็กลับมาในเรื่องคือเก่าเนาะในการเฮ็ดเตาของเราทุกคนเลยนี่แหละ <sighs> ยังบ่ทันได้ไหม้จำได้นี่ฮะ ป้ายังเป็นไหม้อยู่ข้างนี้เนาะแม่ นี่ ฮะ ยังเป็นไหม้อยู่ได้นี่บอนเพิ่นเฮ็ดแปลวก็ควันยังบ่ทันออกเทื่อทางนี้ ไหม้แล้วบ่ทางพุ่นจ้ะ ไปไส
จากนั้นยันไหนก็ได้ค่ะ
อืม ยันบ่ไหม้แล้วจุมเจ้าต้องได้จูดอีกนี่ <laughs> อ่ะถ่านตัวมันใหม่ไม้ตัวมันใหม่มันก็สิเป็นเผาบ่แล้วขนาดนั้นก็ อืม อ่ะ เราต้องได้จูดใหม่ มันบ่ทันใหม่จักเทื่อเลย ยังบ่ทันได้ใหม่ซ้ำ อื้อๆ มันยังบ่ทันใหม่เนาะทุกคนเลยสามมื้อแล้วนะช่วงสามมื้อแล้วนะยังยังบ่ใหม่อยู่ ว่ามันเป็นไม้ใหญ่นี่ ทุกคนเอ้ย ไม้มันโดนใหญ่ใหญ่นะ โดนน้อยๆนะมันใหม่บ่ได้แหละปานนี้แต่ว่าโดนใหญ่นะยังบ่ทันใหม่ดอกน้องออมว่า ยังเป็นใหม่อยู่เพิ่นว่า เอาก็มาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเลยว่าจะ จะไอ จะใหม่ให้น้องอ้อมหรือบ่เนาะจะได้ใช้ถ่านหรือบ่ทุกคนเอ้ย <laughs> คันว่าบ่ใหม่ก็เสียเมื่อยแล้วล่ะเราต้องได้จูดอีกทุกคนเอ้ยเพิ่นก็จอบทางเพิ่นลงมาจอบไปสองคืนเลยนะทุกคนเอ้ยเนาะเพิ่นลงมาจอบสองคืนแล้วพวกเพิ่นลงมาสองคนเนาะน้องอ้อมบ่ได้ลงมานำเพิ่นจ้ามาจอบตอนคืนกะ ให้สาวโต้งกับผู้แม่ลงมาเนาะน้องอ้อมบ่ฮู้เมื่อดอกเวลาเพิ่นลงมาจอบกะหึงๆมาจอบเทื่อเนาะทุกคนตอนคืนเพิ่นมานอนอยู่พี่สองคืนแล้วสาวโต้งมาจอบเตาเนาะย่านมันลุ
ยันมันรู้ยันบ่ได้ทาน
เออคันลุก็พอดีเลยเป็นกี่เตา <laughs> มาได้มาได้ทานพอดีเลยแล้วป่ะนี่ อ่า นี่เนาะคันว่าอันนี้สำเร็จพวกเพิ่นก็สิเฮ็ดอีกบ่เราก็ให้มาลุ้นนำกันนั่นแหละทุกคนเอ้ยว่าพวกเพิ่นจะเลื่อยไม้เฮ็ดอีกหรือบ่เนาะ นี่แหละ ย่านแต่มันบ่ใหม่เนาะ นี่นี่ยังบ่ทันได้ใหม่ซ้ำได้เบื้องนี่นะ มีแต่ควัน เบื้องนั่นค่ะย่านแต่มันใหม่แต่เทิงๆมันเนาะใหม่มันน้อยเด้ ใหม่ทางเทิงนะใหม่ทางลุ่มนะใหญ่แฮงทุกคนเอ้ย ถ้าว่า เอฟ ซี คนใดที่ยังทันได้เบิ่งคลิปก่อนหน้าก็ย้อนไปเบิ่งได้เนาะว่า ตั้งแต่ขั้นตอนเฮ็ดใหม่มันใหญ่ส่ำใดทุกคนเอ้ยบักใหญ่ๆแหละสองสามคนเพิ่นมาพากัน กิ่งมาทุกคนเอ้ยถ้าว่าทุกคนยังทันได้เบิ่ง อี พี แรกก็ย้อนเข้าไปเบิ่งเด้อทุกคนเอ้ยเนาะ นี่แหละ ก็จะเสร็จแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะใหม่หรือบ่เนาะ เอาเนาะทุกคนเอ้ยเพิ่นว่าจะ เฮ็ดเตาอันนั้นเตาตั้งค่ะทุกคนเลยมา มา ตัดไม้อีกเนาะให้พ่อน้องต้องมาเฮ็ดตัดไม้แหละค่ะเฮ็ดเตา บ่แม่นแบบนี้เนาะทุกคนเลยอือพูดเอาแบบนี้เอาเนาะ เตาที่แท้ทรู <laughs> ตัวนี้ยานมันบ่ไหม้ทุกคนเพิ่นว่าจะเลื่อยเอา ไม้อีกไม้จะข้ามเนาะ ทุกคนเลย ไม้จะข้ามอยู่ในเรือสองต้นเนี่ยน้องออมจะให้เบิ่งเนาะ ไม้จะข้ามเห็นยังเรือสองต้นอยู่พุ่นดิ อยู่ในพุ่นเนาะทุกคนเลย โอ้ค่อนข้างจะมืดว่ะ เนาะ สองต้นก็นั่นแหละทุกคนในหวังตัดมันนั่นแหละมันยังยังสองต้นหวังน้องออม สิทุกคนเบิ่งหั่นแหละเนาะมันว่าจะตัด ลงมาอีก จะเอาเลื่อยตัดอ่ะผู้คนว่าตัดเงามาแล้วก็ล่มลงมาเบิ่งว่ามันจะขาดหรือบ่มาเฮ็ดกับ ไอ้ขำแล้วทุกคนเลย อืมเนาะ เพิ่นจะ เฮ็ดเตาอันนั้นอันนี้ เตาอบเอาทุกคนเลย อืม
ตกไปเลยเด้อ
เนี่ยคูดคูดตรงนี้เนาะ คูดเลย ป้าเดี๋ยวควันก็มาอูดคนอีก เห็ดก็มาเห็ดหม่องใกล้ๆตัวนี้อีกควันนะ นี่แหละผมจะขุดหม่องนี้ทุกคนเลย อืมเนาะ เอาเอาขูดให้มันแล้วแล้วก็เดี๋ยวน้องอ้อมก็จะให้เบิ่งขั้นตอนอีกเนาะทุกคนเอ้ยคันได้เฮ็ดเทื่อแรกแล้วเทื่อที่สองต้องตามมาติดๆแน่นอนทุกคนเฮ็ดเตานี่ <laughs> แต่ว่าเบิดใหม่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดดอกทุกคนเอ้ยเพราะว่ายังยังใหม่อยู่สองต้นทุกคนก็จะเลื่อยลงมาเฮ็ดให้มันเบิดเลยเนาะทุกคนเอ้ยอ่ะ จกก็บ่มี จกไว้ถือลงมา เอ้ย อาจจะขูดให้มันแล้วเนาะทุกคนเพิ่นว่า
ไปน้ำท่วมแค่นี้แล้ว
เอาจ้าวันนี้เพิ่นว่าจะเฮ็ดเตาที่สอง ได้คนมาซอยอีกหนึ่งคนเนาะมาเลื่อยไม้ทุกคนเอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะโอ้คือคือมืดมืดว่ะทุกคนเอ้ย มืดบ่เนาะ เนาะมัน ตัน แสงแดดทุกคนเอ้ยมันต้านแสงแดด บ่ทางพอน้องต้องจะ มาเลื่อยไม้ให้เนาะโอ้ยทุกคนเอ้ยแล้วก็จะมีเฮ็ดเตาแรกบ่พอเตาที่สองต้องมาติดๆเนาะ เขาวงการเฮ็ดเตาแล้วออกบ่ได้เพิ่นว่าต้องได้เฮ็ดเตาที่สองติดๆเลยทุกคนเลย <laughs> เป็นเตาของผู้หญิงเนาะทุกคนเอ้ยอันนี้ผู้ชายบ่มีส่วนเกี่ยวอ่ะ <laughs> อ่ะอ่ะหัวหน้าทางโพสิเลื่อยเนาะพุ่นนะ
โอ้สบายดี
โอ้ยเบิ่งว่าเพิ่นจะเลื่อยขาดหรือบ่ แต่ว่าเลื่อยก็บ่ทันได้พ้นซ้ำทุกคนเอ้ย เลื่อยบ่ทันได้พ้นเทื่อเนาะเลื่อยบ่เข้า พูดจะขาดหรือบ่มื้อนี้ เฮ้ยเบิ่งแน่เพิ่นจะเลื่อยสองต้นนี่ลงแล้วทุกคนเอ้ยสองต้นนี่ลงแหละ ก็เห็นอีกเตาที่สองโอ้
บ่มีอันนั้น
สองต้นนี่ลงพอดีเลยแบบว่า
มันบ่มี
แบบว่าเฮา
บ่เด้อ
เฮาไอ ได้หลายเตาเติบเลยเพราะว่ามันบ่แม่นน้อยๆเด้อทุกคนเอ้ยไม้นะบ่แม่นน้อยๆเลย บักใหญ่เนาะต้นตัวนี้ต้นตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใดนี่ต้นนี้อู้ใหญ่แฮงทุกคนเอ้ยพอดีได้บักหลายเตาเลยเบิ่งแน่พุ่น เนาะทุกคนเอ้ยแล้วก็เอาลงมาแล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดอีกเตาที่สองแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นเตาผีแบบนี้นะทุกคนเอ้ยบ่ได้เฮ็ดเตาแบบเก่าแล้วจะเฮ็ดเตาแบบ เอ้ยเตาทุกคนคิดออกแบบเตาแบบบ่แม่นเตาผีนะเป็นเตาอบหาเตาตั้งนะอ้อมก็บอกบ่ถูกเนาะทุกคนเอ้ย อืมแล้วก็จะให้ทุกคนเบิ่งส่วนประกอบของมาได้แหละว่าเฮ็ดจังได๋แน่กะมันจะยากแน่เนาะตอนเริ่มเฮ็ดบัดเฮาเฮ็ดแล้วปุ๊บนี่มันเฮาสิมาเฮ็ดอีกบัดหน้านี่ก็บ่ได้ยากเนาะทุกคนเอ้ย เฮ็ดรอบนี้รอบหน้าเฮาก็ต้องได้ไปเฮ็ดเตาใหม่เนาะเฮามีแต่ตัดไม้มาแล้วก็เอาลงเตาแล้วก็อัดแล้วก็แล้วเลยทุกคนเอ้ยเตาตัวนี้เนาะเหตุผลของมันบ่ได้ยากเนาะทุกคนเอ้ยแต่ว่าเตาผีมันก็จะยากเนาะทุกคนเอ้ย แต่ว่ามันก็ขั้นตอนก็ จะหลายซ้ำๆกันหั่นแหละมีความ เอ้ยมีข้อดีข้อบ่ดีนำแน่แหละเฮาเฮ็ดเนาะทุกคนเอ้ยเฮาเฮ็ดเตาก็มีข้อดีในการที่เฮาบ่ต้องยากไปหาฟืนยามฝนเนาะทุกคนเอ้ย อันนี้แต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็ตัดไม้ธรรมชาติเนาะทุกคนเอ้ยตัดความอุดมสมบูรณ์ของป่ามันก็จะยากไปอีกแน่แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปตัดดินของคนอื่นเนาะทุกคนเอ้ยอ้อมตัดเอาในดินน้องอ้อมเองเนาะอันนี้เป็นดินน้องอ้อมเองแหละดินของคุณแม่หั่นแหละแต่ว่าต้นไม้นี่มันอยู่มาหลายแล้วทุกคนแต่ว่าย่านมัน หกไปมื้อหน้าเนาะก็ตัดออกทุกคนเอ้ยอืมนี่แหละ นี่แหละเพิ่นก็จะเลื่อยทางเทิงบนน้องอ้อมอยู่ลุ่มอยู่ทุกคนเลยเลื่อยต้นนี้ขาดแล้วค่ะเลื่อยไปสองเด้อบัดนี้ยินว่าบ่มี <laughs> เลื่อยไม่ขาด
มันบ่มีเล็กซีแหละบ่มีเงินซื้อเล็กซีแล้วมันหลุดบ่ขาด
โอ้
ขาดได้บ่
อ๋อบ่มีเล็กซีมันเลื่อยเลื่อยเนาะเพราะว่ามา พ่นเลื่อยเลื่อยมันบ่เข้าทุกคนเพราะว่า เลื่อยไม้ต้นหนึ่งขาดแล้วเนาะทุกคนเพราะว่าไม้ต้นที่น้องอ้อมเริ่มเออทุกคนเห็นตอนนั้นน่ะ มีเงามันบ่แม่นน้อยๆเด้อทุกคนเลยบ่ได้เอาเลื่อยเลื่อยดอกเงามันเนาะเป็นจักรสปริงเขาเจ้ามาเลื่อย ร้านของคุณแม่มาเลื่อยแล้วมันเลื่อยบ่ขาดเนาะเอ้ยมันเลื่อยขาดได้แต่ว่ามันเอาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันหกแล้วเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นก็เลยหย่าปะเลยเด้อทุกคนแล้วก็ บ่เกิดเอ้ยบ่เกินความเยียวยาของคุณแม่กับไอ้น้องตองเนาะพากันทางเอาจนได้เนาะเห็นไหม คันปะมันมันก็สิอันนั้นละล่าเนาะทุกคนเอ้ยทุกคนก็มาทางเอานี่ก็จะมาเลื่อยเอาอีกต้นที่สองเนาะอีกเตาเตาแรกบ่พอเตาที่สองต้องมาอีกแล้วจ้า <laughs> นี่แหละทุกคนเลย เดี๋ยว เลื่อยแบบว่าก็สิยากค่ะแบบว่าเลื่อยมันภูเขาทุกคนเลย <laughs> กะสวยเป็นกำลังใจให้ทางพ่อน้องตองกับน้องตองในเด้อทุกคนเอ้ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเนาะเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเอ้ยเนาะ แล้วก็เบิ่งคลิปนี้ให้จบเนาะ คนเอ้ยตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้พวกเพิ่นแล้วเนาะทุกคนเอ้ย ก็กดใจมารัวๆเนาะเป็นกำลังใจให้ทางพ่อน้องตองกับน้องตองเนาะทุกคนเอ้ยแล้วก็ทางสาวโต้งกับคุณแม่เนาะที่พวกคนพากันมาเฮ็ด เตาทุกคนเอ้ย
บ่ อันนั้นเย็นมากินแล้วนะ
<laughs> จะกินน้ำเย็นแล้วนะเอาน้ำกินเอาน้ำเย็นมากินเนี่ยเด้อ <laughs> ทุกคนเอ้ยเลื่อยมาทานขาดซ้ำด้านเครื่องหนึ่งซ้ำเมื่อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้ <laughs>
มันบ่มีเล็กซี
เลื่อยมันบ่เขาเนาะ
แล้วบ่เข้า
นั่นแหละ เจ้าบ่พ้นมันแต่แรกเลยเนาะ
บ่มีเล็กซีบ่มีเงินซื้อ
อืม เราบ่มีเรื่องเคย เพิ่นก็บ่ได้ไปทำงานเนาะเลื่อยให้มัน ขาดก่อนจะกินน้ำ <laughs> เออนะทุกคนเลย นี่แหละพวกคนก็มาเลยใครแต่มื้อนี้บ่อากาศบ่ค่อยร้อนปานใดมีลมอยู่เด้อทุกคนแบบว่าเป็นใจแฮงเนาะทุกคนเอ้ยว่า มาเหลือตัวในก็เป็นใจแฮงเนาะมื้อนี้โอ้น้องออมมาเหลือนี่บ่แม่น บ่แม่นค่ำเติบแล้วได้นี่ทุกคนเอ้ยสองโมงแล้วเนาะ เออสองโมงเกือบสิเข้าสามโมงแล้วทุกคน อืม เริ่มมืดแล้วโอ้โอ้โอ้อ่ะคนนี้เป็นผู้นั่งหายลานน้องอ้อมเพิ่นก็ ลานได้อันนี้ อืมจะสำนองอะไรทุกคนเพราะว่าเป็นลูกระบ่าวเนาะทุกคนเลยก็มา ประจำอยู่นี่คืนหนึ่งแล้วเห็นนะเห็นเด็กเด็กน้อยลายแล้วลูกเสือลูกสร้างออกมาพี่พวกเพิ่นก็มาหลินน้ำกันแล้วก็ก็เลยเมื่อบัดนี้อืม เอาเอาเรือให้มันขาดเด้อพ่อน้องตองเลยทุกคนเป็นกำลังใจหาอยู่ทางลุ่มพี่แหล้วเดี๋ยวก็จะพาทุกคนตัดภาพไปทางเตาเนาะเอาให้เพิ่นเรือตัวนี้ขาดก่อนเนาะทุกคนเลยแล้วก็จะพาไปเบิ่งทางเตาอะไรเนาะทุกคนเลย อืม ทางคนกับคนตรวจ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 อยู่ทุกคนเอ้ยอะ เห็ดเตาตัวนั้นเนาะวันนี้เตาที่สองค่ะบ่แม่นเตาบ่แม่นเตาตัวนี้นะทุกคนจะเป็นเตาพีบ่แม่นเตาพีนะเป็นเตาแบบว่า โอ้ยน้องอ้อมบอกบ่ถือนะทุกคนเอ้ยเป็นเตาสูงๆนั่นแหละแล้วก็เฮาเอาพื้นลงไปเวลาเฮา เวลาเฮาขวัดเฮาก็ลงไปขวัดเอาทั้งลุมมันเนาะทุกคนเอ้ยก็มาจากง่ายอยู่ตัวนั้นเนาะบ่เฮาบ่ได้ขวัดจอกมันเนาะเฮาเฮ็ดรอบแรกมันก็จะยากแน่แต่รอบที่สองมาเฮาตัดใหม่แล้วก็เอาลง ใส่ได้เลยทุกคนเอ้ยนี่แหละอืมอันนี้ก็ ได้เวลาล่วงเลยมายาวเติบแล้วเนาะทุกคนเอ้ยแต่น้องอ้อมก็จะ จบคลิปไว้หมองนี้แหละเนาะทุกคนเพราะว่ามันยาวได้แล้วน้องอ้อมก็แล้วมาต่อ อี พี สองในการตัดไม้ของพ่อน้องตองกับน้องตองให้ทุกคนเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะน้องอ้อมก็จะจบคลิปไว้หมองนี้กับฝาก เอฟ ซี ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ทางพ่อน้องตองและกับน้องตองค่ะทุกคนที่มาเฮ็ดเตาให้แหละเนาะทุกคนเอ้ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดใจมารัวๆให้พวกเพิ่นเนาะทุกคนถ้าน้องอ้อมมาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี สวัสดีพบกันคลิปหน้า อี พี ต่อไปเนาะทุกคนเอ้ยลุ้นนำกัน